ในการบำเพ็ญพระราชกุศล 15 วันถวายพระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เมื่อเวลา 17:05 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนายังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ในการที่พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ซึ่งทุกวันพุธและวันศุกร์เวลาประมาณ 17 นาฬิกาจะมีพระสงฆ์จากพระอารามหลวงกับวัดต่างๆหมุนเวียนกันมาถวายพระธรรมเทศนาเป็นประจำ จนถึงการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ สำหรับพิธีในวันนี้มีพระภาวนาพิสารเถรผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดปทุมวนารามปทุมวันถวายพระธรรมเทศนารวมทั้งหมด4เรื่องด้วยกันเรื่องที่1เป็นเรื่องเกี่ยวกับสมาธิ เรื่องที่2เป็นเรื่องคนพาลชอบหาเรื่องคนทำบุญและได้ความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า และเรื่องที่3ก็คือความโกรธทำได้ทุกอย่างส่วนเรื่องสุดท้าย คือเรื่องการประทุษร้ายคนที่ดีย่อมได้กับคนที่ประทุษร้าย
และในวันนี้เวลา 16:10 น.สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จออกณพระตำหนักนนทบุรี พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายประมาณชันซื่อประธานศาลฎีกาและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ พร้อมทั้งทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยด้วย
วันนี้เวลา 18 นาฬิกาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตย์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณและนาวาอากาศเอกวีรยุทธ์ดิษยสรินพระสวามีไปในการพระราชทานเพลิงศพร้อยเอกชีวิตเจียมชัยศรีณฌาปนสถานกองทัพบกวัดโสมนัสวิหารซึ่งได้รับอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกขณะปฏิบัติหน้าที่เมื่ออายุได้ 28 ปีเศษ ร้อยเอกชีวิตเจียมชัยศรีเป็นบุตรของพลโทนายแพทย์เชิดชัยและแพทย์หญิงยานีเจียมชัยศรีเกิดเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2510 ที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา เริ่มการศึกษาขั้นต้นที่โรงเรียนเซนต์โดมินิก หลังจากจบชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบดินทร์เดชาได้สอบเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมทหารและโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเขาชะโงกจังหวัดนครนายก ในระหว่างที่ศึกษาได้ผ่านหลักสูตรต่างๆทางด้านการทหารเช่นหลักสูตรจู่โจมหลักสูตรโดดร่มหลักสูตรการบินทหารบกและหลักสูตรการบินเฮลิคอปเตอร์จากประเทศสหรัฐอเมริกา จากนั้นเข้ารับราชการจนได้รับพระราชทานยศเป็นร้อยเอกเมื่อเดือนกันยายน 2536 สังกัดศูนย์การบินกองทัพบกกองบินปีกหมุนที่ 1 ลพบุรีในตำแหน่งนักบิน และเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2538 ที่ผ่านมาได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาให้เป็นนักบินที่ 1 นำเฮลิคอปเตอร์ไปสนับสนุนการฝึกระหว่างไทยออสเตรเลียที่ศูนย์การทหารราบจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขณะปฏิบัติหน้าที่เฮลิคอปเตอร์ได้ประสบอุบัติเหตุตกที่เขาเสวยราชตำบลทับใต้อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จนเสียชีวิตโดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ จากนั้นเวลา 18:56 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชทานราชวโรกาสให้นายเดวิดฟลอยด์แลมเบิร์ตสันเอกอัครราชทูตอเมริกาประจำประเทศไทยและภริยาเฝ้าทูลละอองพระบาทเพื่อกราบบังคมทูลลาในโอกาสพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ในโอกาสนี้พระราชทานเลี้ยงอาหารค่ำด้วย
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณได้เสด็จกลับยังประเทศไทยแล้วโดยเมื่อเวลา 21:50 น.วานนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จยังห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานกรุงเทพเพื่อทรงรับพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณซึ่งเสด็จกลับประเทศไทยพร้อมด้วยนาวาอากาศเอกวีรยุทธ์ดิษยสรินทร์พระสวามีโดยเที่ยวบินของบริษัทการบินไทยจำกัดเที่ยวบินที่ TG 771 จากประเทศสหรัฐอเมริกาถึงยังท่าอากาศยานกรุงเทพเมื่อเวลา 22:10 น.พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณทรงศึกษาอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาและในขณะนี้อยู่ในระหว่างปิดภาคการศึกษาสำหรับการเสด็จกลับยังประเทศไทยครั้งนี้ก็เพื่อที่จะถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและทรงร่วมในพระราชพิธีต่างๆด้วย และเมื่อเวลา 18:35 นาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ และนาวาอากาศเอกวีรยุทธ์ดิษยสรินพระสวามีไปในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังซึ่งจัดให้มีขึ้นเป็นประจำทุกวันทั้งกลางวันและกลางคืนโดยประชาชนทั่วไปสามารถเข้าฟังพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาจนถึงพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทาน100 วัน